สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเดินออกกำลังกายกันเนาะ เพราะว่าตอนที่ออนอัดนั่นน่ะ ออนไม่ได้เปิดเสียงโทรศัพท์ก็เลยไม่ได้ยินเนาะ ก็เลยเอามาพากย์ที่บ้านเอาเนาะ ไปกันจ้า ไปเดินออกกำลังกายกัน แล้วก็ไปเก็บผักติ้ว ผักติ้วฝรั่งเนาะ ผักติ้ว เดี๋ยวจะเห็นในภาพเลยนะว่าผักติ้วมันงาม งามมากๆเลย ออนจะเก็บเอามาใส่ต้มยำ หรือว่าจะเอาไปทำน้ำพริกผักติ้วก็ได้นะเพื่อนๆ น้ำพริกผักติ้วก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็ป่นปลาแล้วก็ลวกผักติ้วลงไป แล้วก็ตำใส่กับปลาทู น้ำปลาร้า ผงนัว ไม่ต้องใส่มะนาวนะคะ อร่อยมาก เพื่อนๆลองทำดูนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศท้องทะเลที่ออนไปออกกำลังกายเนาะ เพื่อนๆก็ชมบรรยากาศไปพร้อมกับออนเลยนะ นี่เลยจ้าบรรยากาศ อันนี้ออนก็เอามาพากย์เสียงที่บ้านเอาเนาะ เพราะว่าลืมเปิดเสียงค่ะ ลืมเปิดเสียง <laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวก็ดูภาพที่ออนบรรยายไปเรื่อยๆเนาะ นี่ เดี๋ยวก็ แต่ออนก็ไม่ได้พูดอะไรมากเนาะ ลืมกด นี่ เดี๋ยวจะเห็นผักติ้วเนาะ ตรงนี้ไม่มีหมามาฉี่นะคะ เพราะว่าเป็นเฉพาะคนเดิน นี่ต้นผักติ้วของเรา งามไหม นี่ต้นผักติ้วของเราค่ะ งามมาก ออนบอกเลยว่าสองข้างทางนี่งามมาก แต่ออนจะเข้าไปเก็บในๆหน่อยนะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีหมามาเดินนะคะ คอนเฟิร์มค่ะ ไม่มีหมานะคะ ตรงนี้ นี่เก็บ เก็บจ้า เก็บ งามมากๆ ยอดอวบๆทั้งนั้นเลย แต่เสียดายต้นผักกูดออน มันโตหมดแล้ว มันไม่มียอดอ่อน มันไม่มีให้เราเก็บน่ะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นที่เหมือนกับนักท่องเที่ยวเข้ามาตกปลา แล้วก็มาอาบแดด เขาจะไม่ให้มีหมามาเดินเลยนะแถวนี้ ที่เห็นออนใส่เฝือกมือนี่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามือออนเจ็บ มันอาจจะแบบไม่ดูไม่ถนัดหน่อย แต่ก็เก็บได้ นี่ต้นผักติ้ว ยอดอ่อนๆ อ่อนมาก ผักติ้ว ดูออนเก็บ ยิ่งเจอยิ่งต้นอ่อน ต้นอ่อนมากๆเลย อันนี้จับกล้องมือเดียวอีกมืออีกข้างหนึ่งเจ็บเนาะนี่ต้นนี้ยิ่งงามเพื่อนๆต้นนี้งามมาก งามมากๆ คือเก็บเพลินน่ะ เก็บเพลินเลยแหละ เพราะว่าออนก็เก็บมาได้กำหนึ่งเนาะออนก็เก็บมาได้กำหนึ่งแล้วออนก็ จะแบ่งเอามาใส่ ต้ม จืดต้มยำแล้วเราก็จะไปทำน้ำพริกส่วนหนึ่ง นี่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆงามจริงๆออนบอกเลยว่า ถ้าใครมาเจอแล้วแบบอดใจไม่ไหว มันต้องเก็บอะเพราะว่ามันงามมาก งามจริงๆ แล้วก็มีต้นอันนั้นด้วยนะต้นอะไรอะ เขาเรียกต้นอะไรอะที่ แบล็คเบอร์รี่ ยอดอ่อนมากแต่ออนไม่ได้เก็บนะ แต่มีบางคนเขาก็บอกว่ากินได้แต่ออนก็ไม่เก็บนี่กอนี้ยิ่งงามค่ะกอนี้ยิ่งงามงามมากๆเลย กอนี้ เด็ดเพลินเลยอ่ะ นี่ เด็ดเพลินจริงๆกอนี้ ออนบอกเลยว่าเด็ดเพลินมาก ก็ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งทิ้งกันเนาะ เข้ามาให้กำลังใจออนหน่อยนะคะเพราะว่านานๆออนจะ ลงคลิปสักทีนึง เพราะบางทีเราไม่ได้ออกไปไหนเนาะมันไม่มีที่จะไปตรงไหน มันไม่มีที่เดินถ้าแฟนออนหยุด แกก็จะพามา เดินออกกำลังกายนี่ได้กำหนึ่ง กำเบลเลอร์เลย ยอดอ่อนๆนี่ นี้ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมด ยังมีอีกค่ะยังมีอีกยังไม่หมด งามมากออนบอกเลยว่างามแล้ว มีคนมาเด็ดด้วยนะมีคนมาเก็บด้วย ต้นผัก ผักกูดก็มีคนมาเก็บเหมือนกัน อันนี้ก็กลับกล้องผิดหน่อย ต้นนี้ก็งาม นี่อันนี้ก็งาม อันนี้เป็นต้น fireweed นะแต่ ต้นมันเริ่มแก่แล้วแต่ออนก็ไม่ได้เก็บหรอก แต่ถามว่าเก็บได้ไหมก็เก็บได้เอามาผัดได้นี่ เดินจะเดิน เดิน นานๆได้ออกนอกบ้านก็เดินค่ะ เดินไปเรื่อยๆ เดินออกกำลังกายเพราะว่าอากาศมันดี ช่วงนี้อากาศดีไม่มีฝน นี่ เราก็เดิน แต่ตรงนี้เขาไม่ให้นักท่องเที่ยวมาพักแรมนะ เขาจะมีข้างๆ ข้างๆอีกฝั่งหนึ่ง มันจะเป็นที่พักของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ นักท่องเที่ยวเขาจะไปพักอยู่ตรงนั้น นี่เลยจ้า ก็เป็นสถานที่ที่ออนมาเดินออกกำลังกาย นี่เลย นี่ ผักกูดสามง่าม แต่ออนจะไม่เก็บเนาะ ออนจะไม่เก็บ แต่หักดังเปาะเปาะเปาะเลย อันนี้ต้นสะเดานะคะ ต้นสะเดาป่า ต้นสะเดาป่า อ่อนมาก ยอดอ่อนมากๆเลย น่ากิน น่าเอามากินกับน้ำพริก แต่ออนก็ไม่เก็บเหมือนกัน ออนก็จะไม่เก็บ ออนก็จะไม่เก็บมา ต้นสะเดาป่า ยอดอ่อนมาก เอามากินกับลาบ หรือว่าน้ำพริกปลาทูอร่อย เดินป่าก็มีความสุขเนาะ ก็มีความสุขไปอีกแบบนึง อันนี้ติดชายทะเลนะคะ อันนี้ติดชายทะเล เพื่อนๆก็คงจะเห็นหลายคลิปแหละที่ออนมาเดินออกกำลังกาย แล้วก็มาตกปลา ก็จะเป็นสถานที่ตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่ต้นใบกระเทียมนะคะ อันนี้เป็นต้นดอกไม้ป่า แต่หน้าตามันจะคล้ายๆกัน แต่อันนี้มันจะเป็นดอกสีขาว นี่ก็เป็น นู้นทางนู้นก็จะเป็น มันมีต้นผักกุ่มอยู่ ต้น อะไรอะ เขาเรียกอะไร แต่คนไทยเขาจะเรียกต้นผักกุ่มเนาะ ทางนู้นแหละที่ออนไปเดิน แต่ตอนนี้มันแก่หมดแล้ว มันไม่มีเม็ด ไม่มีอะไร ถ้ามีเม็ดออนก็จะเก็บมาหรอก แต่ทีนี้มันไม่มี นี่ท้องทะเล บรรยากาศ บรรยากาศดีๆ บรรยากาศสดชื่น พาลงไปดูทะเลกันจ้ะ นี่ทะเล ช่วงนี้น้ำลงนะ ช่วงนี้น้ำลงมาก น้ำลงมากเลย ช่วงนี้น้ำลง เพราะว่าตอนนู้นถ้าเพื่อนๆเห็นในคลิปเก่าออนเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นน้ำ น้ำมันจะขึ้นมาท่วมโขดหินตรงนี้เลย แต่ตอนนี้น้ำมันลง ลงมาก ลงชนิดแบบว่า เห็นก้อนหินทุกอันเลย ก้อนหินทุกอัน แล้วก็เห็นสาหร่ายขึ้นมา แต่ไม่มีปูนะคะ ไม่มีปู ไม่มีหอยแมงภู่ ไม่มีกุ้ง บอกเลยว่าตรงนี้ไม่มี แต่ก่อนมี แต่ตอนนี้ไม่มี แต่ก่อนอะจะเห็นออนไปซ่อนใช่ไหม ไปตักกุ้ง แต่ตอนนี้ไม่มีกุ้ง ไม่มีกุ้ง ไม่มีอะไรเลย ออนก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนหมด กุ้งปู ปกติมันจะเห็นกุ้งปูหอยแมงภู่เต็มเลยเนี่ย โขดหินตรงเนี้ยเต็มเลย แต่ตอนนี้ไม่มีค่ะ ไม่มีเลย ไม่มีเลย นี่ บรรยากาศท้องทะเลของวันนี้ก็อากาศดี ร้อนมาก ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปออนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ออนหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจออนเนาะ ขอบคุณมากๆ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า